มีคอมเมนต์ให้ถ่ายหางนกยูงเกรด A ลงให้ด้วยนะครับ พอดีร้านเนี้ยเขาลงเป็นแบบเขาเรียกว่ากระมังเนาะ กระบะหรือกระมังอะไรประมาณนี้นะฮะเขาเขียนติดไว้เลยนะครับ เช่น full black เกรด A อย่างนี้นะครับ ตัวละ 80 บาทนะฮะ แบบเนี้ยมานั่งเลือกตักเองได้เลยนะครับเนี่ย มีถังมีที่ตักให้พร้อมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตามสายพันธุ์ไปเนาะ ฟูโกนี่นะฮะ ตัวละ 80 บาทเช่นกันนะครับ ตัวเมียฟูโกนะครับ 80 บาทเหมือนกัน ก็น่าจะประมาณคู่ละ 150 นะครับ โดยประมาณนะฮะ อย่างเช่นด้านบนก็ Snow White นะครับ อ๋อ แต่ถ้า Snow White เกรด A นี่ตัวละ100เลยนะ จะแพงกว่าข้างล่าง 20 บาท มีทั้งผู้และเมียนะครับ Full Gold Fin เกรด A ตัวละ100เช่นกัน ซานตาคลอส โอ้ ตัวนี้สวยนะ ซานตาคลอสเกรด A ตัวละ100นะครับ อันนี้เป็นตัวผู้ ตัวเมียอยู่ตรงไหนเนาะ อ๋อ ซานตาคลอสเกรด A เพศเมียนะครับ ตัวละ100 แต่สีจะไม่เหมือนเพศผู้เลยนะ คนละสีกันเลย เพศผู้เพศเมียคนละสีกันนะฮะ Red Tail หูช้างตัวละ80 บาท อันนี้ก็จะเป็นหูช้างตัวเมียนะครับ 80 บาท อันนี้เป็นหูช้างโมเสสนะครับ ก็ลายหางจะคนละแบบกันนะครับ อันนี้ตัวละ100เลยนะ อันนี้มองจากด้านบนนะครับ จะเห็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในกระบะเนาะ อย่างเช่นตัวนี้ ไทเกอร์ หัวอะไรเนี่ย ผมอ่าน <laughs> ไม่ออกนะ ตัวหนังสือเขาจางนะครับ ตัวละ100เนาะ ข้างหน้าจะเขียนว่าไทเกอร์นะครับ ด้านบน Big Ear Blue Dragon อันนั้น Full Red เนาะ Full Red เคยถ่ายลงให้บ่อยแล้วนะครับ ตัวละ100เนาะ อันนี้ Purple เหรอ สีม่วง ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณตัวละ100นะครับตัวละ100หรือตัวละ80นะครับ อันนี้ตัวเมียนะครับเกรด A ก็คือสีม่วงนี่แหละ ราคา100เท่ากันนะครับ ส่วนตัวนี้ทักซิโดโค่ยเกรด A ตัวละ80 บาท อันนี้ albino koi นะครับเกรด A ตัวละ80 บาทเช่นกัน ชิลีโมเสก ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ในตลาดส่งปลาผมไม่ค่อยเห็นเลยนะ น่าจะเป็นการสั่งมาโดยเฉพาะนะครับ ตัวละ100 บาท Yellow ก็มีนะครับเนี่ย Yellow ตัวละ80นะครับ อันนี้ทำไมเขาเขียนว่า Gold Red Gold Red นะครับเขียนไว้ว่า Gold Red นะ80 บาท ตัวผู้ ตัวเมียก็80 บาทเช่นกันครับ